สวัสดีครับเนี่ยผม TKBKung ครับอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วซึ่ง เราก็สร้างบ้านของเราเสร็จแล้ว เย้ โอ้ไม่ละข่าว ไปกันต่อซึ่งครั้งนี้เราจะไป ลงเหมือง ขุดหินก่อน ขุดหินก่อนเป็นอย่างแรก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ดิอีสามมืด ครีปเปอร์ โอ้โห ทุกคน ทุกคน เราว่าในอนาคตเราต้อง มีรั้วไว้แล้วแหละ กูได้บอกตกแต่งบ้าน เพื่ออะไร ซึ่งเราก็จะยืนขุดเหมืองอยู่ตรงนี้แหละจนกว่าจะเช้าอ่ะแล้วเราจะเจอฐานด้วย ไม่เจอฐานสักทีโอ้โหได้หินเยอะมากเลย ทุกคนเราคิดดูนะ ถ้าเราอยู่ในเนี้ยมันยังไม่เช้าและไม้เราหมดอ่ะ เราก็ต้องยืนอยู่เฉยๆอ่ะ จนกว่ามันจะแบบว่า เช้าเลยอ่ะ ดีนะที่ไม้เรายังไม่หมด โอ้แต่คนเราไกลหมดละ ขอเจอเหมืองขอเจอแร่ก็ได้ ไม่เอาเหมืองขอเจอแร่ก็พอละ ทำไมตอนโอ้โอ้โอ้ ใส่แว่นตา โอ้โหโหโห โอ้โอ้โอ้เอ้ยมันเราใช้นี่ในการคราฟปุ๊บปุ๊บไอ้เหมือนกัน จึ๊บจึ๊บ โอ้โหคราฟทุกอย่าง ปึ๊บ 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 ใช่แล้วว่าขุดมาแค่นี้แล้วก็น่าจะพอแล้วแหละ ขุดขุดต้องขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป หวังว่าการที่เราไป เอ่อ จากการคิดคำนวณ ของเราแล้วเราน่าจะต้องรีบนอนอ้า เย้ ตัวสัตว์ประหลาดก็อะไรก็ตาม ซอมบี้ โอ้ตายเลยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว จังหวะ เออฉันรอด ทำไม monster เดี๋ยวนี้มันก้าวร้าวจังเลย เฮ้ย โอ้อย่างไรก็ไม่ทำอะไรเรา เราโตยังเออของเราโตแล้ว นี่มันยังไม่โตอีกเหรอเออนี่ใกล้โตแล้ว โอ้ ดีเลยเนี่ยถ้าเราเจอ หมู่บ้านก็ถือว่าดีเลยถ้าเราเจอหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็แบบว่าเจอมีข้าว นั่นแหละโอ้โอ้โอ้เกือบล่วงเกือบจบแล้วไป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  อืม สร้างบ้านตรงนี้ อืม บ้านต้นไม้ไม่น่าสนใจเลยเลย สร้างบ้านตรงพื้นดินนี่แหละเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยว ซีรีส์หน้าไปสร้างบ้านมันต้นไม้แล้วกันให้ซีรีส์นี้เสร็จก่อน อันแตงไอเนี่ยแตงโมเนี่ย สามารถเอาไปคราฟเป็นอะไรได้บ้างนะมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าอยู่เฉยๆได้ ที่เราจะบอก ได้ข้าวอันเดียว ไปเก็บของซะหน่อย เก็บของ หวังว่าเราจะรอดชีวิตกลับมา ถ้ารอดชีวิตกลับมาก็ถือว่าดี แต่ถ้าไม่รอดชีวิตกลับมาก็เหมือนเดิม เฉยๆ เพราะว่าสิ่งที่เราจะไปทำนั่นคือเพื่อ ท้องของเรา เพื่อชีวิตของเราด้วย ไม่งั้นเราไม่มีอาหารกินแน่ และแหล่งอาหารที่น่าจะดีที่สุดสำหรับเรานะก็คือ พวกสาหร่าย โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 โอ้ข้าว โอ้ทาน โอ้ ชุดเกาะ ลาบาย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 ยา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  โอ้เรารอดเรารอดเรารอด เราทำได้แล้วเอาแค่ไปแค่นี้แหละทุกคน เราต้องไม่ต้องการเยอะมาก แค่นี้แหละเราก็บินกลับแล้วเราก็เดินกลับบ้าน จะบินกลับบ้านได้ยังไง เย้ มีอาหารกินแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปปลูกที่บ้านเราเลย เพราะเนี่ยมันปลูกปลูกในน้ำได้ฉะนั้นบ้านเราก็มีน้ำอยู่เราก็ไปปลูกได้ เพื่อขยายพันธุ์ของมัน ลาก่อย ไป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  ไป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  ถึงบ้านเสร็จ ถึงบ้านเสร็จสับแล้ว แล้วก็ปลูกเลย ตรงไหนก็ช่างเดี๋ยวมันก็โต มันโตเป็นน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็จะเติบโตเอง ที่เหลือเราแค่รอ โอเคนะทุกคนก็เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ บาย